สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ วันนี้ส้มมีช่องใหม่นะคะ ร้านใหม่ของน้องสาวแท้ๆของส้มค่ะมาฝากนะคะ น้องค่ะก็จะชื่อช่องว่าร้านทิรานะคะ ขายชุดลำลองตัวที่ส้มกับน้องหงใส่อยู่นี้นะคะ ฝากช่องของน้องไว้ด้วยค่ะคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวส้มใส่ช่องทางการติดต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube หรือเพจ Facebook นะคะ ฝากคุณแม่ไปกดไลค์กดติดตามน้องด้วยนะคะ ก็จะเป็นชุดใส่สบายๆแบบนี้นะคะ
ค่ะสำหรับรหัสกอไก่ศูนย์หนึ่งวันนี้ของเรานะคะ จะเป็นชุดเซ็ตทั้งหมดเลยค่ะ โดยที่จะมีมาให้เลือกทั้งหมด สิบ สี สิบ ลายด้วยกันเลยนะคะ คุณแม่สำหรับชุดเซ็ตของเราวันนี้นะคะ จะได้ทั้งเสื้อทั้งกางเกงค่ะ โดยที่หนูนะคะจะบอกไซส์ทางด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปเลยนะคะ ทั้งไซส์เสื้อและกางเกง คุณแม่สามารถดูได้แล้วก็วัดสัดส่วนของตัวเองได้เลยนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ แบบที่หนึ่งแบบกับแบบที่สองนะคะ จะเป็นแบบเดียวกันค่ะคุณแม่ โดยหนูจะพูดรวมกันทีเดียวเลยนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันนี้ชุดที่หนึ่งนะคะ ชุดที่หนึ่งสีดำค่ะคุณแม่ ถ้าคุณแม่สนใจสามารถสั่งได้ ชุดที่หนึ่งสีดำค่ะคุณแม่ เรามาดูรายละเอียดของเสื้อกันเลยนะคะ แบบที่หนึ่งค่ะ จะเป็นเสื้อคอกลมค่ะ เสื้อคอกลมสามารถผูกได้นะคะคุณแม่ คอเขาจะเป็นคอผูกโบแบบนี้นะคะ สามารถแกะออกได้ค่ะ เพื่อให้สวมหัวได้ง่ายๆนะคะ นี่ค่ะคุณแม่ นี่นะคะ โดยที่ลายเขาจะเป็นลายนี้ค่ะคุณแม่ ลายนี้ค่ะ เนื้อผ้าของเขานะคะ จะเป็นผ้าสปันพิมพ์ลายค่ะ พิมพ์ลายแน่นๆชัดๆเลยค่ะคุณแม่ โดยที่ตัวนี้นะคะ จะแขนของเขาจะเป็นแขนกระบอกค่ะ แขนกระบอก ปลายแขนเขาจะเป็นแขนจ้ำนะคะ โดยเป็นยางยืดค่ะ ฟรีไซส์นะคะ สามารถยืดได้ตามแขนของคุณแม่เลยค่ะ ยืดได้ตาม ยืดได้ตามไอ้นี่เลยค่ะคุณแม่ นี่นะคะ สามารถยืดได้ใช้งานแข็งแรงค่ะ แขนเขาจะเป็นปลายกระบอกแขนจ้ำนะคะ โดยที่ปลายแขนค่ะ เขาจะเล่นลายเป็นลายวงกลม และในวงกลมเขาจะเป็นดอกไม้แบบนี้นะคะ คุณแม่ ลายเขาชัดมากๆเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เนื้อผ้าเขาจะเป็นเนื้อผ้าสปันนะคะ เนื้อผ้าสปันใส่สบายค่ะ เหมาะกับอากาศประเทศเราสุดๆ นี่นะคะ และช่วงตอนนี้กำลังหมดหน้าหนาวพอดีเลยค่ะคุณแม่ สามารถใส่ได้ง่ายๆ ชิลๆ แบบ everyday everyday look มากๆเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ นี่นะคะ ผ้าเนื้อผ้าใส่สบายมากค่ะคุณแม่ นุ่มนิ่มจริงๆนะคะ ไม่หนาจนเกินไปค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ส่วนกางเกงนะคะ กางเกงของเราจะเป็นเอวสม็อกค่ะคุณแม่ เอวสม็อก free size เหมือนกันค่ะคุณแม่ โดยความพิเศษกางเกงของเรานะคะ จะมีกระเป๋าใช้งานได้จริงทั้งสองข้างเลยค่ะ นี่ค่ะกระเป๋า นี่นะคะ กระเป๋าใช้งานได้จริงทั้งสองด้านค่ะ โดยที่ทรงกางเกงนะคะ จะเป็นทรงกระบอกทรงสุภาพค่ะ ปลายขาเขาก็จะเล่นลายเหมือนกันนะคะ โดยที่ปลายขาลายเขาจะเป็นลายเดียวกับแขนเสื้อแล้วก็ชายเสื้อค่ะคุณแม่ สวยจริงๆค่ะตัวนี้ ใครสนใจนะคะ แบบที่หนึ่งค่ะ ชุดที่หนึ่งค่ะ สีดำนะคะ ชุดที่หนึ่งค่ะ สีดำค่ะ จะเป็นชุดที่สองค่ะ ชุดที่สองน้องเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ โดยที่คอเขาจะเป็นคอกลม ผูกโบได้เหมือนกันค่ะคุณแม่ เราสามารถแกะออกได้เหมือนกันค่ะ ผูกโบได้ ผูกเยอะผูกน้อยแล้วแต่เราเลยค่ะคุณแม่ โดยที่ลายนะคะ ลายเขาจะเป็นลายนี้ค่ะ แขนเขาก็จะเป็นแขน แขนกระบอกปลายสม็อกยางยืดเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ยางยืดเขาแข็งแรงนะคะ นี่ สามารถยืดได้ค่ะ ยืดได้ตามแขนของคุณแม่เลยนะคะ ลายเขาจะเป็นลายนี้ค่ะ เป็นลายคลาสสิกเหมือนกันนะคะ คุณแม่ลายนี้ อืม แล้วสีเขียวนะคะ จะเป็นสีเขียวออก ออกตุ่นๆ สีเขียวนิดนึงนะคะ สีเขียวแบบครีมผ้า เนื้อผ้าเขาก็จะเป็นแบบ ครีมครีม สีสวยนะคะ สีเขียวสีนี้แบบดีเลยค่ะ นี่นะคะ กางเกงค่ะ กางเกงก็จะเป็นเหมือนกันลายเดียวกับเสื้อนะคะ จะได้ทั้งเสื้อและกางเกงไปแบบนี้เลยนะคะ คุณแม่ใส่ง่ายเข้ากันสุดๆเลยค่ะ สามารถนำไปแมทกับกางเกงสีพื้นก็ได้นะคะ คุ้มสุดๆ ได้ทั้งเสื้อและกางเกงไปเลยค่ะคุณแม่ ต่อไปนะคะ จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วค่ะคุณแม่ จะเป็นแบบใหม่นะคะ จะเป็นแบบเดียวกับที่หนูใส่มาเปิดคลิปนะคะ นั่นคือแบบคอเชิ้ตฮาวายค่ะคุณแม่ จะเป็นคอเชิ้ตคอฮาวายค่ะแบบนี้นะคะ นี่ หนูอาจจะตัวตัวเล็กใส่ดูแล้วมันจะโคร่งๆไปหน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะใครสนใจจะเป็นชุดที่สามค่ะ ชุดที่สามนะคะ สีชมพูค่ะ สดใสมากเลยนะคะ นี่ค่ะคุณแม่ โดยที่สีเขานะคะ จะเล่นสีฟ้านะคะ แล้วก็เนื้อผ้าเขาจะเป็นสีครีมครีมขาวๆ แต่ว่าไม่ได้ขาวออฟไวท์นะคะ เป็นสีครีมครีมนี่นะคะ เป็นสีชมพูแบบเล่นเล่นสีนิดนึง จะไม่ที่จะมีสีส้ม สีฟ้าอะไรอย่างงี้มาตัดนะคะ ทำให้ดูเก๋ไปอีกแบบนึงค่ะคุณแม่ แล้วก็ชายเขานะคะ จะเป็นลายแบบ นี่ค่ะ เป็นลายพื้น เป็นลายพื้นพื้นคลาสสิกดูเก๋ๆนะคะ นี่ โดยที่แบบใส่สบายค่ะตัวนี้ สามารถใส่แบบ everyday look ก็ได้นะคะ นี่ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ชุดที่สามนะคะ สีชมพูต่อมานะคะ ชุดที่สี่ค่ะ ชุดที่สี่ ชุดที่สี่ สีน้ำตาลนะคะ จะบอกว่าลายชุดสีนี้นะคะ ขายดีมากๆเลยค่ะ เป็นสีคลาสสิกสุดๆ เป็นสีน้ำตาลชุดที่สี่ค่ะ เป็นระโดยที่แขนเสื้อนะคะ จะเป็นแขนสามส่วนแบบนี้ค่ะ นี่อ่ะลืมบอกไปนะคะ จะเป็นแขนเสื้อสามส่วนแบบนี้นะคะ ปลายแขนอยู่ที่ประมาณคุ้มข้อศอกค่ะคุณแม่ คุ้มข้อศอกนะคะ ใส่สวยแบบพอดีเลยค่ะคุณแม่ แล้วสีนี้นะคะ ชุดที่สี่ สีน้ำตาลนะคะ ชุดที่สี่ นี่แขนเขาจะเป็นแบบอย่างนี้ค่ะ ลายเขาจะเป็นลายคล้ายๆลายปะการังนะคะคุณแม่ ใช่หรือเปล่าหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่หนูว่าคล้ายๆลายปะการังนะคะ เขาจะเล่นเล่นลายเป็นลายปะการังวงกลมแบบนี้นะคะ สวยมากๆค่ะคุณแม่ แล้วขายดีสุดๆ เนื้อผ้าลายชัดสุดๆเลยนะคะ แล้วก็นิ่มมากค่ะ นี่ค่ะคุณแม่ นิ่ม ใส่สบายมากๆเลยนะคะคุณแม่ ขนาดหนูใส่ตัวที่ยังไม่ได้ซักนะคะ ไม่คันเลยค่ะ แล้วก็นิ่มใส่สบายสุดๆค่ะคุณแม่ นี่นะคะ ค่ะ และกางเกงของเขานะคะ ตัวนี้จะน่ารักมากค่ะ สามารถผูกโบได้ เป็นโบผูกเก๋ๆเฉยๆค่ะ ไม่ได้เป็นโบแบบสามารถดึงยืดได้ค่ะ เป็นโบผูกน่ารักน่ารักค่ะคุณแม่ ลายนี้ขายดีมากๆเลยนะคะ ใครสนใจชุดที่สี่ค่ะ ชุดที่สี่ สีน้ำตาลค่ะ นี่นะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะคุณแม่ ชุดที่สี่ สีน้ำตาลค่ะ ต่อไปชุดที่ห้าค่ะ ชุดที่ห้า ชุดนี้ก็ขายดีอีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสีใหม่สีแปลกมากๆเลยค่ะ จะเป็นสีเทาค่ะ สีเทาออกน้ำตาลนะคะ โดยที่เขาจะเล่นสีค่ะ มีการเล่นสีเป็นสีเทาๆ สีน้ำ โดยมีสีน้ำตาลมาตัดนะคะ แล้วก็สีเทาเข้ม เทาอ่อน สีน้ำตาลมาตัด แบบอันนี้จะเป็นชุดที่ห้า สีเทานะคะ ชุดที่ห้า สีเทาค่ะคุณแม่ ลายเขาชัดมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูเนื้อผ้านะคะ เนื้อผ้าชัด พิมพ์ลายชัดมากค่ะคุณแม่ นี่นะคะ จะเป็นผ่าผ่าหน้าด้วยค่ะ กระดุมของเราเป็นกระดุมกระดุมไม้นะคะ กระดุมไม้เพื่อให้เข้ากับ ให้เข้ากับลายเขาค่ะ จะเก๋มากเลยค่ะคุณแม่ค่ะ นี่ค่ะ ได้ทั้งเสื้อและกางเกงนะคะ ไปใส่คุ้มสุดๆนะคะ อื้อหือ สวยมากจริงๆค่ะคุณแม่ สีนี้ก็ขายดีอีกสีหนึ่งค่ะคุณแม่ จะเป็นชุดชุดที่ห้าสีเทาค่ะ ชุดที่หกค่ะ แบบยังคงเป็นแบบเดียวกันนะคะ สีนี้ก็สีเก๋มากๆเลยนะคะคุณแม่ เป็นสีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงินนะคะ เก๋มาก สีน้ำเงินนะคะ เป็นลายเดียวกันแต่แบบว่าเขาแมทสีมาให้แบบ ไม่ได้ดูฉูดฉาดจนเกินไปนะคะ แต่ว่าก็สดใสค่ะ เป็นสีน้ำเงินนะคะคุณแม่ ตัดกับสีน้ำตาลเล่นสีมาแบบพอดีค่ะ ดูแล้วสดใสสีจริงจะเป็นแบบนี้นะคะคุณแม่ เนื้อผ้าเขาชัดมากๆเลยค่ะ เขาพิมพ์ลายชัดมากๆ แล้วใส่สบายมากๆเลยนะคะ การันตีเลยค่ะ ใส่สบายนุ่มสุดๆ นี่นะคะคุณแม่ นี่ค่ะ ได้ทั้งเสื้อและกางเกงนะคะ แถมกางเกงเรายังมีกระเป๋าใช้งานได้จริงอีกค่ะคุณแม่ค่ะ ไม่ใช่กระเป๋าหลอกนะคะ เป็นกระเป๋าที่ใช้งานได้จริงทั้งสองข้างนะคะ นี่ สะดวกสบายมากๆค่ะตัวนี้ ต่อไปเป็นชุดที่เจ็ดค่ะ ชุดที่เจ็ดสีเขียวนะคะคุณแม่ เป็นสีเขียวขี้ม้าค่ะ ไม่ได้เขียวอ่อนแล้วก็ไม่เข้มจนเกินไปนะคะ โดยที่เขาแมทสีมาให้ค่ะคุณแม่ เขาแมทสีมาให้น่ารักลงตัวเก๋สุดๆเลยค่ะคุณแม่ นี่นะคะ สีเขียวค่ะ ชุดที่เจ็ดค่ะ สีเขียวนะคะ นี่ค่ะ ลายแขนเสื้อจะเป็นลายนี้นะคะคุณแม่ น่ารักแล้วก็พิมพ์ลายมาชัดสุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ชุดที่เจ็ดค่ะ สีเขียวนะคะ ชุดที่เจ็ดสีเขียวค่ะ สีนี้ค่ะคุณแม่ ชุดที่แปดสีแดงค่ะคุณแม่ สีแดงอมส้มนะคะ ไล่มาน่ารักเก๋เปรี้ยวสุดๆเลยค่ะ โดยที่แบบเขานะคะจะต่างไปจากแบบเมื่อกี้ค่ะ โดยที่ แขนเขาจะเป็นแขนยาวนะคะคุณแม่ แขนยาวปลายจ้ำค่ะ free size เหมือนกันค่ะคุณแม่ ยางยืดเขาก็ตามความแขนของคุณแม่เลยนะคะ ไม่รัดแขนคุณแม่จนเกินไปค่ะ นี่ค่ะ ชุดที่แปดค่ะ สีส้มนะคะ สีส้มใครสนใจชุดที่แปดสีส้มนะคะ เป็นกระดุมผ่าหน้านะคะ ติดกระดุมติดได้ทุกเม็ดนะคะ เป็นกระดุมจริงค่ะ เป็นผ้าสปันนะคะ ผ้านิ่มทิ้งตัวค่ะคุณแม่ นี่นะคะ ไม่ได้ยับง่ายค่ะคุณแม่ รีดแล้วก็ไม่ได้ยับง่ายนะคะ ใส่สบายไม่ร้อนค่ะ ชุดที่แปดค่ะ สีส้มนะคะ นี่ค่ะ มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าใช้งานได้จริงค่ะคุณแม่ โดยที่ปลายนะคะ ปลายแขนเสื้อเขาจะเล่นสีแล้วก็เล่นเล่นลายมาให้แบบนี้นะคะ เก๋สุดๆค่ะคุณแม่ค่ะ ลายชัด ใครได้ไปนะคะ รับรองคุ้มสุดๆเลยค่ะ ได้ทั้งเสื้อและกางเกงเลยนะคะ ในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ คุ้มสุดๆค่ะคุณแม่ สามารถนำเสื้อไปใส่กับกางเกงตัวอื่นก็ได้นะคะ แล้วก็นำกางเกงไปใส่กับเสื้อสีพื้นก็ได้นะคะ ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งค่ะคุณแม่ค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวที่เก้าค่ะ แบบที่เก้าค่ะ ชุดที่เก้านะคะ ชุดที่เก้าค่ะ จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงินออกฟ้าๆนิดนึงนะคะคุณแม่ สีชัดมากๆเลยนะคะ สีชัดมากๆ สีนี้ค่ะ โดยที่เขาจะแบบลายเขาก็จะเล่นมาให้คุณแม่แบบเล่นสีเล่นลายแบบนี้นะคะ โดยที่แบบ เข้ากันสุดๆค่ะคุณแม่ ลายชุดที่เก้าค่ะ สีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงินนะคะ ชุดที่เก้าค่ะ ชุดสุดท้ายแล้วนะคะ ชุดที่สิบค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ดูนะคะ เขาเก๋มากๆ เขาแบบพิเศษกว่าเพื่อนเลยนะคะ โดยที่สีนี้นะคะ จะมีลายเดียวค่ะคุณแม่ค่ะ แบบนี้นะคะ แบบชุดที่สิบค่ะคุณแม่ ชุดสุดท้ายของเรานะคะ ความยาวเสื้อเขาจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นิ้วค่ะ ความพิเศษของเขานะคะ จะเป็นแขนต่อปลายกระดิ่งแบบนี้ค่ะคุณแม่ ทำให้เก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแขนกระดิ่งแบบนี้นะคะ ใส่สบายมากค่ะ นี่ค่ะ แล้วเป็นแขนปล่อยนะคะ แขนปล่อยทำให้แบบเข้ากับดีไซน์ของเขานะคะ เพราะว่าเสื้อเขาจะเป็นตัวสั้นนิดนึงค่ะ แต่ไม่ได้สั้นมากนะคะ ก็คุมกางเกง คุม คุมขอบกางเกง ไม่ได้เปิดพุง ไม่ได้โชว์พุงนะคะ โดยที่เขาจะเป็น slope หลังค่ะคุณแม่ slope หลังแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเก๋นะคะ เก๋ไปอีกแบบนึงค่ะคุณแม่ เพราะว่าเขาจะดีไซน์มาแบบให้เป็นแขนบานๆหน่อยค่ะ เพราะว่าตัวเสื้อเขาสั้นนี่นะคะ ชุดที่สิบค่ะ จะเป็นสีนี้นะคะ สีกรมนะคะ สีกรม โดยที่พื้นเขาจะไม่ใช่ขาวนะคะ เขาจะเป็นสีกรมเล่นกับสีครีมครีมหน่อยค่ะ ไม่ได้ขาวมากค่ะ แต่ลายชัดลายสวยมากๆเลยนะคะ ชุดที่สิบค่ะ ใครสนใจชุดที่สิบนะคะ โอนชำระจัดส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท ตัวต่อไป สิบ บาทค่ะ ใน ในการจัดส่งบิลเดียวกันนะคะ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนขวามือตลอดทั้งคลิปนะคะ ส่วนรหัสคลิปจะอยู่ด้านบนซ้ายมือ และไซส์เสื้อไซส์กางเกงจะอยู่ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปเช่นเดียวกันค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถสั่งได้เลยนะคะคุณแม่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ